ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจินนะคะ โค้งแรกตามไปแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายเพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจเลขงวดนี้หาต้องมีนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเลขติดศูนย์นะคะ เลขออกเก้าศูนย์กับหกศูนย์งวดนี้เพิ่นมั่นใจว่าเลขหามีนะคะ เลขหายังอยู่เลขหามาแท้ตัวใดที่เพิ่นจะเน้นนะคะ ไปเบิ่งไปชมนำกันนะคะ ก่อนจะไปสัมภาษณ์อาจินนนทิยาจะทายตลาดกลางดงโศกหินขาวไปชมนำกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขนะคะ ไปเบิ่งไปชมตลาดกลางดงด้วยกันนะคะ เห็ดตอนนี้เห็ดกำลังออกนะคะ มีหลายๆอย่างนะคะ อาหารป่า มีอึ่งย่างด้วย
ช่วงนี้
อึ่งย่างค่ะ
เห็ดสังกะสีกำลัง
ไม่ไม่เท่าใดเนี่ย
ห้าสิบบาทค่ะ
ช่วงนั้นเห็ดขอเห็ด
พี่น้อง สี่ตัว สี่ตัวห้าสิบอึ่งย่าง
หมักเครื่องราคาพร้อมกินได้เลยย่างสุกแล้ว
อืมย่างสุกแล้ว
หอมแถวเอื้องอย่าง
อ๋อโอ้ยที่ ที่ว่าหอมมันหอมยังหอมอึ่ง
หอมห่วยห่วยไหมเอื้องอย่างเนี่ยโอ้อยากเลย
เห็ดร่วมค่ะ ร่วม เห็ดร่วมเห็ดละโงกโอ้
เห็ดให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ย หน่อไม้ป่า อ่อนอ่อนพี่น้องถุงละสองร้อยถุงละร้อยนะคะก็อยากได้หลายก็เอาร้อยเดียว <laughs> ร้อยเดียวก็กินบ่เบิดมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ขายของ ขายของ มีตั๊กแตนทอด โอ้ย แมงกอกทอด จานละสองร้อยจานละร้อยหนึ่ง เด็กเพิ่นเพิ่นแกะปีกเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ตั๊กแตนแมงกอก
เห็ดปวกกับเห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลือง ภาษาไทยเป็นว่าเห็ดโคลน
จานจักบาท
จานละสองร้อยเห็ดละโงกก็สองร้อย
เห็ดเห็ดเห็ดสุดยอด พึ่ง
เห็ดทอดค่ะแม่กอกจ้า
เก็บมาใหม่ๆอยู่ ยินท่านแล้วออก สามหกร้อย เป็นว่าแจกสามปี มีหลายอย่างด้วยกัน
แก้วนะคะ อันนี้เป็นหนังนี่เป็นเอ็นแก้วอย่างละถุงบ่ มีเล็บมีเอ็นแก้วมีขาจับหัวได้เดี๋ยวได้ค่ะได้
หมกฮวก
ถือเพิ่งว่าถือบางตัวก็บ่ถือ
เล่าเลขมาแต่ไส
โอ้ยเราก็ฝันเอาละมันบ่ถือเราบ่ถือสิบ่ปีแล้วสิเบิดละทุนนั่นละ
อืมกันบ่ถือ
มันก็เศร้าตัว
บ่ถือหลายงวดมันก็ซ่อนลูกกันไปเนาะ
<laughs> เจ้าเจ้าจะดีเยอะมามามา
แม่น ล่างทั้งบ่ล่างพี่น้องเอ้ย
ร้อยหนึ่งแม่เนาะ
บ่ต้องไปเก็บให้มันเมื่อย
แม่
บ่ต้องไปย่างโคกย่างป่าให้ลำบากพี่น้อง มาเอาอยู่นี่เด้อตลาดกลางดงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตลาดโศกหินขาว หน่อไม้ก็มีถุงละห้าสิบ สุดยอด หน่อไม้สด มีหวายมีหน่อไม้มีเห็ดโอ้ ค่ะค่ะค่ะ ป้าน้ำผึ้งขายขายหอย โลเท่าใดหอยเนี่ย
โลละร้อยจ้ะ
อืมพี่น้องหอยหน้า
หอยหน้ากับหนู
หอยโข่ง ขายหนูด้วย
จ้า
หนูหาเองบ่ อืมหนูเลี้ยงหนูเลี้ยงหนูฟาร์ม ตัวละร้อยหกสิบร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบโอ้ยร้อยสี่สิบมีทุกราคาร้อยเดียวก็มี
จานเท่าไหร่ครับ
แล้วไปตำถาด หอยหน้าหอยโข่ง สุดยอดอีหลี นะคะ เฮ็ดเพิง อีหลอก พี่น้องเอ้ยเห็ดปวกมีแล้ว จานเท่าใดนี่แม่
สองร้อยค่ะ
จานละสองร้อย เพิ่นคือขายาวแต่เห็ดอันนี้นะ ขามันคนมันโผล่แล้วเด้เนาะสูงคัก เห็ดเริ่มมีเริ่มมีเห็ดร่วมแล้วเด้อ ไข่
เห็ดละโงกเหลือง
อ้าไข่เห็ดละโงกพี่น้องจานเท่าใดนี่ จานละสามร้อยเห็ดละโงกเห็ดเห็ดขมถุงละร้อยถุงละร้อยห้าสิบ เริ่มจะมีเห็ดหลายๆอย่างแล้ว
ได้มาอูบคู่หนึ่งอ่ะ
แต่มาคู่หนึ่ง
เอ่อหาพูด
หาพูด
คนคน
หาบคู่
ไม่หาพูด
หากอง
หาพูดหาพูดเขาเอิญเขาเอิญแบบไหนภาษาอยู่นี่เขาเอิญแบบไหน
เพิ่นเป็นคนไทยมาได้เมียลาวพี่น้องเอ้ยเพิ่น
คือแยกแยกออกว่าเออนี่พูดหนึ่งอันนี้พูดหนึ่งอันนี้พูดหนึ่งอันนี้พูดหนึ่ง
หา ใช่หากองหา หา
เขาเอิญเขาเอิญเขาเอิญจังไดอ่ะ
หา
พูดพูดก็ได้
เพิ่นพูดก็ได้กองก็ได้
เอิญพูดบ่
ก่อนก็ได้พูดก็ได้
แม่นเอิ้นยังไงก็บ่ผิด
มันเป็นหาส่วน
บัดนี้
ถ้าพูดเป็นภาษา
ฮูจักอยู่
ถ้าพูดเป็นภาษากลางเขาบอกว่าห้าส่วน
ห้าส่วนโอเค
อ่า
เขาเรียกเขาเรียกห้าส่วน
สิถามได้บัดนี้โค้งสุดท้ายอาจินได้ตัวใดเลย ฝันไป
นาน
มาวัฒนาเหรอถามมาพออยู่กลางตลาดถามอยู่นี่ล่ะ
มื้อนี้มื้อนี้อาจินเพิ่นมาจ่ายตลาดนะครับเพิ่น
อืม
พี่น้องเฮฟซี่สิจำเพิ่นบ่ได้
มาคนเดียวพร้อมเด้ เอฟ ซี ที่จำบ่ได้
บอช่วงนี้ปิดหนา
อ่าเพราะว่าเพิ่นใส่หมวก
เออเปิดรถ
คือ คือปิดหนา
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะเปิดซ้ำนี่ก็รู้โค้งสุดท้ายสิซื้อตัวใดเลขมัน
ก็ เออเดี๋ยวก็ไป
ศูนย์
งวดที่แล้วมันมักศูนย์
งวดนี้มากยังบัดนี้โค้งสุดท้าย
แต่งวดงวดที่นี่มักหา
มาค่ะ
มากหา
มันบ่เขาหาแปดไม่ว่าอีกเดียว
อืมแต่บ่หูหาแปดหรือหาเจ็ด ผมยังคิดคิดคิดแบบนี้เด้
อืม
อืม
คิดไว้นะ
สิแม่นหาแปดหรือหาเจ็ด
อืม
มีสองอย่างนี่บ่
แมน
มีก็สิมีสองคู่มีห้าแปดกับห้าเจ็ดมันบ่ครับ
อืม
หาเจ็ดมันก็ตรงเลขอาเด้ เลขรถน่ะ เจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดเนาะ
กับแมน มันติดมันติดหมด
มันติดเหมือนคือเขาเนาะ
ติดหมดเลย
อืม
จะเอาทั้งไหนก็ได้มันติดมันติดหมดเลยอ่ะ
อื
ตัวนั้น
มจ้า
ก็เลยบอกว่าได้แต่ว่า เอาจังไหนเนาะคิดไปในใจ
คันงวดนี้จังใดก็สิซื้อสองคู่นี่มันบ่ห้าเจ็ดห้าแปดนี่วะ
ก็ประมาณประมาณนั้น
แต่ว่าเลขรถนี่ก็บ่ทิมมันบ่ห้าศูนย์เจ็ด
บ่บ่ทิมบ่ทิมครับ
ซื้อคือเก่า
ถึงเรา
คันออกคันออกห้าศูนย์เจ็ดนี่คือตามมางวดนี้งวดที่สี่แล้วเนาะ
ห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดไปนี่แม่นบ่ครับอาจารย์
ก็ เดี๋ยวนี้ผมพยายามถอยตัวเองนะเด้
ฮะ
พยายามถอยตัวเองคือว่า
บ่บ่บ่ทุ่ม
แต่ว่าบ่ทิมบ่
บ่ถึง
บ่ทิม
แต่ว่าซื้อน้อยลง
แต่ลงลงลงจะหน่อยเด้อว่า
เพราะอันตามหลายงวดแล้วเนาะ
เออ
ทุนเท่ากับน้อยแล้ว
ผ่อนลงมา
มันบ่แม่นมันบ่แม่นอันนี้เจ็ดปีแล้วเนาะ
อืม
เจ็ดปีแล้วเนาะ อืม ตามพยายามตามเออเธอละห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
อืมตามไว้บ่ทิม
แมนแมน
เลขรถนี่ซื้อบ่บ่ทิมเลยแต่ว่าแต่ว่าคิดว่าเลขงวดนี้มีหาเลยสิซื้อหาเจ็ดหาแปดนั่นบ่ค่ะ
บ่เคยทิม ก็มีหาเจ็ดหาเจ็ดที่ชอบนะ
อ๋อชอบหาเจ็ดเลย
รอบห้าเจ็ด
แมน
หาแปดเดี๋ยวนี้หนูเบิ่งกระแสซื้อบ่ได้
บ่
อัน <laughs> หาเจ็ดอาจจะได้
อัน ขึ้นขึ้นขึ้นบอร์ดมาแล้ว
แม่นหาเอ่อหาแปดกับหาเก้าเนี่ย
อ๋อ
รู้สึกว่าจะบ่ได้ลอตเตอรี่ก็บ่มีขายแล้ว
อันนี้งวด
หาเจ็ดน่ะได้
งวดนี้ ยังไม่ทันดึงลอตเตอรี่เลยเลยนี่
อืม
เหลือบ่หลายเหลือบ่หลาย
ยังเลยเออมันนี่มันนี่วันที่สามสิบเนาะเหลืออีกสองหมื่นบ่
อีกสองมือครับ
แม่นแม่นสองมือ
อ๋อยังได้ยังได้อันนี้อยู่
นี่
แต่ว่าเดี๋ยว
อ้าว
รวมมื้อนี้ก็เป็นสามมื้อแล้วครับ
มัน จากวันนี้เนาะ
ครับมื้อนี้สามสิบมื้ออื่นสามสิบเอ็ดมื้อฮื้อก็วันที่หนึ่งก็ยังซื้อได้อยู่คันมันมีคันพอหาได้
อืมอืม ได้ได้ได้
บ่ได้ก็เอกชนนั่นแหละ
เดี๋ยวต้องเขาค่อยไปคุยกัน
แต่ว่าบางเจ้าจ่ายเพิ่งอ่าห้าแปดห้าเก้าจ่ายเพิ่งแต่ว่าห้าเจ็ดจะจ่าย
สรุปว่า ห้าศูนย์เจ็ดนี่ทะเบียนรถนี่ก็สิจับไว้คือเก่า
ดาม
แน่นครับ
บัดนี้โตมากก็คือห้าเจ็ด
แม่น
ห้าเจ็ดห้าแปด
อืม
มักหลายห้าเจ็ด
อ่ามากหลายก็มู่แม่นห้า
แม่น
เดี๋ยวสิสรุปในท้ายคลิปให้อ้าวบ่รบกวนอาจินแล้วค่ะให้อาจินโชคดีเด้อค่ะงวดนี้นะคะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ที่เอามาแบ่งปันเอฟซีนะคะบังเอิญเพิ่นมาซื้อของเจอกันนะคะเลยสัมผัสเลย
ขอบคุณหลายๆครับ ครับ
บ่แม่นผู้ใด
<laughs>
คือแต่งตัวมิดชิดคักแท้
ปิดหน้าปิดตายังจำได้อยู่เสือ
พี่หนามว่าให้ให้จำได้
ว่า
โอ้ยังจำได้อยู่
กันจำได้มันสิได้เว้า
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ให้โชคดีน้ำกันเด้อค่ะ
ครับผมครับผมโชคดีนะครับเด้อ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นว่านแหอ๋อน้ำน้ำเพิ่นปล่อยมา พี่น้อง อืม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  น้ำไหลน้ำไหลน้ำบ่นิ่ง
มาลบมาเบิ่งลมป่านะครับเด้อ
บ่แม่น
ได้บ่ครับได้บ่
บ่แม่นลงป่าดิ <laughs> เพิ่นน่ะ น้ำไหลน้ำฝนตกน้ำไหลน้ำ ปลามันขึ้นพอได้ปิ้งอยู่ซั่น
ครับครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
พอดีครับน้ำ
กลางร่ม